แต่ถ้าเป็น หมวดธรรมอื่นๆต่อไปนะเนื่องจากหมวดธรรมที่นำมาเนี่ยก็มีทั้งอัปพันตระมาติกาหนึ่งร้อยห้าบทแล้วก็พาหิระมาติกาสองร้อยหกสิบหกบทนะครับ ก็ จะมีบทธรรมอื่นๆนะก็ตาม ในบาลีนี่แหละนะครับก็จะมีเรื่องพอเป็น ธาตุเสร็จก็จะมีสัจจะเห็นไหมครับนะก็จะมีสัจจะนะท่านก็จะเขียนย่อไว้หมดนั่นแหละนะ สัจจะนะครับแล้วก็มีอินทรีย์เห็นไหมครับ มี ปฏิจจสมุปบาทเห็นไหมอินทรีย์ก็มีตั้งยี่สิบสองก็สามารถเป็นมูลได้ตั้งแต่มูลละหนึ่งจนถึงมูล ยี่สิบสองเลยนะครับอย่างนี้ทำนองนี้นะ ก็เวลาที่เขียนว่าไม่สามารถ หรือว่าศูนย์ ขันธ์ศูนย์อายตนะศูนย์ธาตุเนี่ยก็ตามหนังสือนี่นะเขียนณเกหิจิเห็นไหมเนี่ยเวลาเขียนนะครับก็จำไว้ตรงนี้นะณเกหิจิขันเทหิณเกหิจิอายตเนหิเขียนตามนี้นะอย่าเขียนอย่างอื่นเขียนอย่างอื่นถือว่าผิดนะณกาหิจิธาตุหิต้องเขียนอย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ เขียนให้เป๊ะเลยนะ <laughs> นักบาลีเราสบายอยู่แล้วแต่ว่าประมาทไม่ได้นะ นะเขียนให้เป๊ะเลยนะครับอย่างนี้ ทำนองนี้นะครับ ทีนี้การที่จะสงเคราะห์ต่างๆได้เราก็ต้องรู้องค์ธรรมนะครับฉะนั้น ก็จะให้การบ้านท่านนิสิตไปทบทวนองค์ธรรมต่างๆนะ องค์ธรรม ก็ ไปทบทวนดูนะครับ เรื่องขันธ์นะเรื่องอายตนะ นะครับเรื่องธาตุนะครับ เรื่องอริยสัจนะครับเนี่ยองค์ธรรมอริยสัจเป็นอย่างนี้นะ ก็ต้องไปจำนะ ท่องเอาก่อนก็ได้หรือว่าไปเขียนบ่อยๆก็จำได้นะครับนะ ทุกขอริยสัจคือโลกิยจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสิบเอ็ดเว้นโลภะนะเจตสิกมีห้าสิบสองนะ เอาโลภะไปเป็นสมุทัยก่อนนะก็เหลือห้าสิบเอ็ดรูปยี่สิบแปดนะครับ โลกิยจิตแปดสิบเอ็ดเนี่ยต้องรู้จักนะเนี่ยเห็นไหมเขียนแล้ว จิตมีแปดสิบเก้าใช่ไหมครับจิตแปดสิบเก้า นะครับก็จะมีโลกิยะเนี่ยแปดสิบเอ็ดโลกุตระอีกแปดนะ ทุกขาริยสัจนี้เอาเฉพาะโลกิยจิตแปดสิบเอ็ดนะครับพอเข้าใจไหมครับ ทุกขสมุทัยอริยสัจนี่ได้แก่โลภะเจตสิกอย่างเดียวนะฉะนั้นเจตสิกที่เป็น ทุกขาริยสัจเลยเหลือ ห้าสิบเอ็ดเขาเรียกว่านับแล้วไม่นับอีกนะนับแล้วก็จบไปไม่ต้องนับอีก รูปก็มียี่สิบแปด ทุกขานิโรธาอริยสัจคือนิพพานนะครับ ส่วนทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้ได้แก่มรรคังคะเจตสิกอันนี้เป็นศัพท์ เทคนิคเฉยๆนะจริงๆก็หมายถึงเจตสิกที่เป็นองค์มรรคนะมาจากคำว่ามัคคะ แปลว่าองค์มรรคนะมัคคะ บวกอังคะ นะที่เป็นองค์ของมรรคนะครับที่เกิดประกอบในมรรคจิตสี่อย่างเดียวนะเกิดที่อื่นไม่นับเอาเฉพาะ เจตสิกแปดดวงนี้ที่เกิดในมรรคจิตสี่นะก็ตามนี้เลยนะครับเจตสิกไหนบ้างก็สัมมาทิฏฐิเนี่ย ปัญญาเจตสิกสัมมาสังกัปปะคือวิตกะเจตสิก สัมมาวาจาสัมมาวาจาเจตสิกสัมมากัมมันตะคือสัมมากัมมันตะเจตสิก สัมมาอาชีวะสัมมาอาชีวะเจตสิกสัมมาวายามะวิริยะเจตสิกสัมมาสติคือสติเจตสิกแล้วก็สัมมาสมาธิ คือเอกคตาเจตสิกที่เกิดในมรรคจิตสี่นะเกิดใน มรรคสี่นะคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมโสดาปัตติมรรคนะ เฉพาะในจิตนี้นะ สกทาคามิมรรค เกิดสี่ครั้งเท่านั้นเองนะ อนาคามิมรรค แล้วก็อรหัตตมรรคนะครับพวกนี้ต้องจำเอานะ นะครับ ทีนี้ถ้าจำแล้วเข้าใจด้วยก็ยิ่งดีเราจะได้จำแบบสบายใจ ถ้าจำอย่างเดียวบางทีมันเครียดมันอึดอัดไงให้จำทำไมนะแต่ถ้ารู้องค์ธรรมรู้ความหมายรู้สภาวะด้วยก็ในเมื่อข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นอย่างอื่นมันล็อกไว้อยู่ ตามข้อเท็จจริงนั่นเองนะฉะนั้นอภิธรรมก็ เรียกว่าเน้นไปที่แสดงข้อเท็จจริงแสดงความเป็นจริงโดยหลักเลยนะก็เลยอาจจะมีจำนวนเยอะนิดหน่อยนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องอินทรีย์ยี่สิบสองนะก็ต้องจำชื่ออินทรีย์ยี่สิบสองคงจำชื่อได้อยู่แล้วใช่ไหม ตรงไหนยังจำไม่ได้ต้องไปจำนะ อันนี้เป็นการบ้านเลยนะ จำไม่ได้ต้องไปจำนะครับก็อินทรีย์มียี่สิบสองมีอะไรบ้างก็แบ่งเป็นชุดก็ได้จะได้จำง่าย ก็แบ่งเป็นชุดชุดแรกเนี่ยเป็นพวกที่เกิดจากกรรมเนี่ยอินทรีย์หกอันเนี่ย ก็รู้กันดีอยู่แล้วนะตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละนะ อินทรีย์หกเนี่ยเป็นชุดหนึ่งอันนี้ชุดหนึ่งแบ่งเป็นชุดนะจะได้จำง่ายจะได้เรียงข้อถูกนะ ยี่สิบสองเนี่ยถ้าให้เขียนเนี่ยต้องเขียนให้ถูกถ้าเขียนสลับข้อแสดงว่าผิดนะ อย่างเงี้ยบางท่านก็จำได้ยี่สิบสองนะแต่เขียนเรียงผิดลำดับ การเขียนผิดลำดับถือว่าผิดนะในอภิธรรมเนี่ย คือผิดลำดับถือว่าผิดนะไม่ไม่ไม่ยืดหยุ่นนะ อย่างนี้ ยี่สิบสองแต่สลับเอาโสตินทรีย์ขึ้นมาก่อนอย่างนี้ไม่ได้นับครบยี่สิบสองเหมือนกันแต่ถือว่าผิดนะเพราะว่ามันไม่ถูกนะครับเนื่องจากอภิธรรมเขาต้องตามระบบเขานะอันไหนก่อนอันไหนหลังนับยังไงอย่างเงี้ยนะต้องตรงไปตรงมานะครับ อันนี้ก็ ชุดที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอินทรีย์ก็คือภาวะที่เป็นใหญ่ที่มาจากกรรมนะอินทรีย์คือของที่มันเป็นใหญ่ในกิจการในงานนั้นๆในการมองเห็นเนี่ยรวมทั้งสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นทางดวงตาเนี่ยคือถ้าไม่มีจักขุประสาทรูปท่านแล้วก็ ศูนย์ไปเลยนะอย่างการมองเห็นเนี่ย ตาก็เป็นของสำคัญถ้าจักขุประสาทไม่มี การมองเห็นไม่มีความรู้สึกที่จะเกิดจากการมองเห็นก็ไม่มีกิเลสที่จะเกิดจากการมองเห็น ความรู้ที่จะเกิดจากการมองเห็นมันก็ไม่มีทั้งหมด ฉะนั้นตาก็เลยเป็นใหญ่ในเรื่องการมองเห็น การได้ยินเสียงก็เหมือนกันคนเป็นใหญ่ก็คือโสตะนะส่วนความรักความชอบเสียงพวกนี้มันก็เป็นตัวที่ต่อเนื่องมาจากการได้ยินเสียงอีกต่อหนึ่งถ้าไม่มีการได้ยินเสียงซะแล้วโสตประสาทมันดับไป อันอื่นมันก็ต่อไม่ได้อย่างนี้ก็เลยเรียกว่าอินทรีย์แปลว่าที่เป็นใหญ่ในกิจการ ในงานนะ ต่อมาอีกสามตัวตัวนี้ก็อาจจะยากสักนิดนึงก็ต้องจำเอา อิทธินทรีย์ปุริสินทรีย์ชีวิตินทรีย์ อันนี้พวกนี้ชุดที่สอง ชุดนี้เป็น ชุดที่เกิดจากกรรมเหมือนกันรักษาภาวะชีวิตเอาไว้ นะก็บางคนก็ได้อิทธิภาวะรูปมาเป็นผู้หญิงรักษาความเป็นผู้หญิงไว้หนึ่งชาติชีวิตินทรีย์ก็ครบหนึ่งชาติเมื่อตายก็ชีวิตินทรีย์ขาดนะ บางคนก็ได้ปุริสินทรีย์ปุริสภาวะรูปมานะก็ชุดนี้เป็นชุดที่สองนะครับ ก็ต้องจำองค์ธรรมด้วยนะ จักขุนทรีย์คือจักขุปสาทรูปโสตินทรีย์คือโสตปสาทรูปอย่างเงี้ยจำด้วย ชิวหินทรีย์ชิวหาปสาทรูปกายินทรีย์กายปสาทรูปมนินทรีย์คือจิตแปดสิบเก้านะครับ อิทธินริยังอิทธินทรีย์คืออิทธิภาวรูปอันนี้เป็นสุขุมรูปแล้วนะก็อยู่ตรงไหนก็รูปยี่สิบแปดให้ไปเขียนแล้วนะไปเปิดดูอยู่ตรงไหน ปุริสินทรีย์คือปุริสภาวรูปชีวิตินทรีย์มีสองส่วนเลยนะครับต้องจำตรงนี้ด้วยนะมีความพิเศษ ก็คือหนึ่งชีวิตรูปเป็นรูป กับสองก็คือเป็นเจตสิกชื่อชีวิตินทรีย์เจตสิกนะเป็นทั้งรูปทั้งนามเลย นะเวลาเจอคำว่าชีวิตินทรีย์ต้องแบ่งเป็นสองให้ได้ก่อนนะครับ ต่อไปอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือเวทนา ก็เรียงตามนี้เลยนะเวทนา มีห้าชื่อนะครับ เวทนาได้ชื่อว่าอินทรีย์เนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อจิตสำหรับสัตว์ที่เกิดมาแล้วสัตว์ต่างก็รักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายด้วยกันทั้งนั้น ก็สุขกับทุกข์ก็คือเวทนานะฮะอย่างนี้นะครับอันนี้คือ ชุดที่สามคือชุดเวทนาซึ่งมีอิทธิพลต่อจิตของสัตว์ทั้งหลาย ที่เขาหานั่นหานี่เยอะแยะก็คือเขาต้องการความสุข ที่เขาเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะเขาติดความสุข ที่เขาหนีเขาก็หนีความทุกข์ซึ่งสุขก็คือเวทนาทุกข์ก็คือเวทนานั่นแหละนะเป็นสิ่งที่มีอิทธิพล ต่อจิตเลยเรียกว่าอินทรีย์ตามนี้นะครับ มีเจตสิกเดียวเองนะ ทั้งห้าชื่อเนี่ยเจตสิกเดียวคือเวทนาเจตสิกหมดนะครับเพียงแต่เวทนาเจตสิกนี้เกิดในจิตต่างๆกันก็ จิตก็ให้ไปเขียนมาแล้วเห็นไหม ถ้าไม่แม่นก็ต้องไปเปิดเปิดไล่ดูโอ้มันตรงนี้ตรงนี้จะได้ จำด้วยความสบายใจนะจะได้เหมือนกับไม่ถูกอาจารย์บังคับไง <laughs> ถ้าไม่รู้เรื่องก็เหมือนอาจารย์บอกว่าต้องท่องมานะต้องจำนะก็จะดูเหมือนบีบคอให้ไปจำแต่จริงๆแล้วก็คือถ้าไม่จำมันจะมันจะทำอะไรไม่ได้เลยแล้วมันจะอธิบายไม่ถูกอย่างเงี้ยต้องจำแต่ถ้าให้จำเนี่ยจำด้วยความเข้าใจด้วย สุขินทรีย์เวทนาเจตสิกในสุขคตะ กายวิญญาณจิตหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปดูเอานะครับ ทุกขินทรีย์ก็เวทนาเจตสิกในจิตหนึ่งดวงโสมนัสสินทรีย์ ในจิต หกสิบสองโทมนัสสินทรีย์ในโทสะมูลจิตสองอุเบกขินทรีย์ เวทนาเจตสิกในอุเบกขาสหคตจิตห้าสิบห้าอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดที่สี่นะชุดที่สี่นี้อินทรีย์ห้านะท่านนิสิตคงคุ้นอยู่แล้วอันนี้เป็น ธรรมะที่เป็นใหญ่ที่จะช่วยให้ไป สู่นิพพานหรือมีโอกาสที่จะบรรลุ คนจะมีโอกาสบรรลุหรือไม่บรรลุเนี่ยเขาดูตามอินทรีย์ห้า คือ สัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์แล้วก็ปัญญินทรีย์คนที่อินทรีย์ห้าปรากฏแก่กล้าก็บรรลุไว คนที่ปรากฏอินทรีย์อ่อนก็บรรลุช้าคนไม่มีอินทรีย์ก็พระพุทธเจ้าจะหยุดไว้ก่อนยังไม่แสดงเดี๋ยวให้เขาไปฝึกอินทรีย์ซะก่อนนะไปทำนั่นทำนี่ตามสมควรหรือรอเวลาก่อนรออินทรีย์ก่อนอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัววัดว่าจะบรรลุหรือไม่บรรลุนั่นเองนะครับ อ่าก็สัตทินทรีย์ก็ศรัทธาเจตสิกวิริยินทรีย์วิริยะเจตสิกสตินทรีย์สติเจตสิก สมาธินทรีย์เอกคตาเจตสิกปัญญินทรีย์ปัญญาเจตสิก พวกนี้ล้วนเป็นสังขารขันธ์หมดเลยนะเกิดกับจิตไหนได้บ้างก็ตามที่เขียนให้นะครับอันนี้ ต่อไปชุดสุดท้ายชุดที่ ห้าก็คือ เป็นปัญญาอย่างเดียวปัญญาเจตสิกอย่างเดียวแต่เป็นปัญญาในโลกุตระนะทั้งหมดเนี่ย มีเจตสิกเดียวคือปัญญาเจตสิก อนัญญาตัญญัสสามิตินทรีย์ปัญญาเจตสิกในโสดาปฏิมัคคจิตทำไมจึงได้ชื่อนี้นะก็นักบาลีก็คงจะพอรู้เรื่องอยู่เนาะ นะอินทรีย์คือความเป็นใหญ่ของปัญญาที่ รู้ว่าเราจะรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนนะอนัญญาตัญญัสสามิตินทรีย์นะ ถ้าเขียนเป็น เรียกว่า ขยายความมาก็จะเข้าใจเพราะเรานักบาลีนี่อนัญญา ตัญญัตนะตัญญัต สามี ตินทรีย์ นะอย่างนี้นะครับมาจากคำว่าอนัญญาตัง อนัญญาตังนะบวกก็คือณบวกกับอัญญาตัง อัญญาตังแปลว่ารู้ อนัญญาตังก็ไม่รู้ นะ แล้วก็บวกกับยัตสามิยัตสามิแปลว่าจักรู้ เราจักรู้นะบวกอิติว่า บวกอินทริยังอินทริยังก็คือปัญญาที่เกิดขึ้นว่าเราจักรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน สิ่งที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนในวัฏฏะสงสารก็คือ อริยสัจสี่คือพระนิพพานนะตัวนี้ก็เลยเป็น ปัญญาในโสดาปัตติมรรคเพราะว่าได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็คือ เห็นนิพพานมีนิพพานเป็นอารมณ์เพราะว่า ผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารเนี่ยไม่เคยเห็นสิ่งเดียวคือไม่เคยเห็นนิพพาน นะ ก็จักรู้สิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะจักแทงตลอดอริยสัจสี่อย่างเนี้ยเลยชื่อตามนี้นะ ต่อมาก็ อัญญินทรีย์ก็รู้ สิ่งที่เคยรู้มาแล้วอัญญินทรีย์ อัญญินทริยังนะ อัญญาก็เคยรู้มาแล้วนะอินทริยัง เคยรู้มาแล้วก็อันเดิมนั่นแหละก็คือเห็นอันเดิม เห็นนิพพานเห็นอริยสัจสี่เหมือนเดิมแล้วอัญญาตาวินทรีย์ก็ เห็นอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นปัญญาทั้งหมด ตามนี้นะ อนัญญาตัญญัสสามิตินทรีย์ปัญญาในโสดาปัตติมรรคจิต นะครับก็หนึ่งดวง อัญญินทริยังอัญญินทรีย์นี่ก็ปัญญาเจตสิกในโสดาปัตติผลจนถึงอรหัตตมรรคอันนี้หกดวง อัญญาตาวินทรีย์ก็ปัญญาเจตสิกในอรหัตผลนะครับตรงนี้ก็ต้องไปกำหนดนะกำหนดจดจำมานะครับอันนี้เป็นการบ้านนะ ทีนี้กำหนดจดจำแล้วก็ลองหัดเขียนดูนะหัดเขียนแต่ละอันดู
อาจารย์ข้อสังเกตมีมีแต่ มี สติเจตสิกในโสภณจิตหรือเปล่า
ในโสภณะโสภณจิตขออภัยเขียนผิดตรงนี้ ตรงนี้นะเป็นจิตนะ ตรงนี้นะครับ สตินทรีย์คือสติเจตสิกเฉยๆนั่นแหละนะเราจำแต่เจตสิกก็ได้ถ้าจำถึงจิตได้ด้วยก็ยิ่งดีเปิดเปิดดูนะครับ ในโสภณจิตเก้าสิบเอ็ดนะครับ อันนี้นะ นี่ก็แบ่งเป็นห้ากลุ่มนะจะได้จำง่ายแล้วก็เรียงถูกนะเรียงถูกนะ เรียงผิดถือว่าผิดนะอุตส่าห์ได้ยี่สิบสองแต่เรียงผิด ฉะนั้นก็เลยต้องจำเป็นบทบทไปมันก็จะจะไม่ผิดไงเพราะว่ามันมันเป็นระบบของเขาอยู่แล้วเป็นระบบของธรรมะมันจะไปสลับขั้วไม่ได้นะครับทำตรงนี้นะ แล้วก็ลองไปหัดเขียนดูนะครับคราวหน้าเดี๋ยวก็มาแนะนำเพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วก็ จะได้ ไป พาหิระมาติกาบ้างกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาบ้างนิดๆหน่อยๆพอเป็นตัวอย่างสองร้อยหกสิบหกบทนะ เราก็เรียนสักบทสองบทก็พอ นะบทเหล่านั้นแต่ละบทมีองค์ธรรมอย่างไรบ้างก็หนังสือที่ผมให้ไปนะชื่อหนังสืออริยสัจนะ ที่ให้ไปมันจะมีองค์ธรรมอยู่ในนั้น ถือมาด้วยก็ได้นะก็จะได้ ชี้ให้ดูนะครับ
เมื่อกี้นี่นะโยม
ในหนังสือไงหนังสือที่แจกคราวที่แล้ว คราวแรกๆจำได้ไหม หนังสือ
ไม่ได้มาเลย
ไม่ได้มาก็เพื่อนเอาไว้ให้ดิหรือเปล่าเพื่อนได้เอาไว้ให้ไหม แจกไปครบเลยนะใช่ไหม
อ๋อ หนังสือที่โยมอาจารย์แจกมันหนังสือห้าเล่ม
ใช่ใช่หนังสือเรื่องอริยสัจห้าสูตรนะอริยสัจห้าสูตร สิบสี่มุมสองร้อยหกสิบหกบทเนี่ยมีสองร้อยหกสิบหกบทอยู่เห็นไหม นั่นแหละ ถือมาด้วยก็ได้แต่เวลาเราเรียนเราก็ไม่ได้เรียนครบทั้งหมด เรียนเฉพาะบางอัน นะจะได้พอเข้าใจ นะเมื่อเข้าใจ และเขียนได้ก็ จะได้ผ่านในที่หนึ่งเพราะในที่หนึ่งนี้ง่ายสุดแล้ว <laughs> ง่ายสุดแล้วถ้าทำในที่หนึ่งไม่ได้ในที่สองมันจะอ้าวมันจะงงเพราะ มันมี เงื่อนไขซับซ้อนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไอ้ขันธ์เดียวกันอายตนะต่างกันอายตนะธาตุต่างกัน อันนั้นเดียวกันอันนู้นเดียวกันอ้าวงงนะอย่างนี้นะให้หาสภาวธรรมที่มีขันธ์อายตนะธาตุต่างกันกับธรรมะที่กำหนดให้ คือกำหนดธรรมะมาให้แต่ไม่ได้ให้เอาธรรมะนี้นะให้เอาธรรมะที่มีขันธ์อายตนะธาตุต่างกันกับอันนี้อ้าวอย่างนี้เงื่อนไขชักจะเยอะขึ้นนะหรือให้ธรรมะมาอันนึงบอกว่าให้หา ธรรมะที่มีขันธ์อายตนะธาตุเหมือนกันกับธรรมะอันนี้อ้าวอย่างนี้เห็นไหมมันซับซ้อนเพิ่มขึ้น ฉะนั้น นัยยะที่หนึ่งก็เลยต้องแม่นๆไว้ก่อนนะถ้าแม่นก็อันอื่นๆก็พอได้ก็กล่อมแกล้มไปเรื่อยๆก็ค่อยขีดเขียนไปเดี๋ยวก็ ตกผลึกได้นะครับ แต่ถ้าในที่หนึ่งไม่ได้มันก็มันก็ตายเลยประมาณนั้นนะอย่างนี้นะครับ เอาละนะ ก็การบ้านก็อย่าลืมไปทบทวนนะครับปรมัตถธรรมสี่ ขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดแล้วเพิ่มมาอีกนะ สัจจะสี่อินทรีย์ยี่สิบสองนะก็เพิ่มมานะครับ ก็ พวกนี้เพราะว่าพวกนี้ต่อไปเราก็จะไปเรียนในปุคละปัญญตินะบัญญัติห้าเนี่ย ก็จะมีพวกนี้อยู่ต้องบอกองค์ธรรมพวกนี้แหละนะแล้วก็เอาไปใช้ต่อส่วนองค์ธรรมอื่นๆนะปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นนะ ก็แบบเดียวกันนั่นแหละนะ แต่ว่าก็ยังไม่เน้นมากเนื่องจากว่าไม่ได้เอาไปใช้ใน วิชาต่อไปนะก็เดี๋ยวถ้าจำทุกอันไปเดี๋ยวจะเป็นภาระนักเรียนเกินไปก็เอาประมาณนี้ นะก็คือประมาณถึงเรื่องอินทรีย์เพราะว่าจะต้องเอาไปเรียนในวิชาต่อไป นะครับนะแล้วก็ พวก กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตธรรมาพวกนี้ก็ต้องรู้เพราะว่าเราพูดอยู่เป็นประจำก็ต้อง รู้องค์ธรรมด้วยอย่างนี้นะครับ เอาละบรรยายวันนี้นะถ้าไม่มีอะไรถามก็ คงพอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับท่านนิสิตครับกราบนมัสการท่านพระนิสิตทุกรูปครับ